วันนี้เราทำเมนูนึ่ง ดอกผัก ใบมะละกอดอกมะละกอนะทุกคน แล้วก็เก็บดอกมะละกอเมื่อวาน ดอกมะละกอคู่ ปลาส้ม ส้มปลา ปลากระพง นึ่งลวกผัก ฮ่าสุกแล้วจ้า โอ้สุกแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยจ้ะทุกคน อ๋อเรามากินครั้งแรกเลยนะคะทุกคน กินครั้งแรกเลยเป็น ผัก ดอกมะละกอค่ะจิ้มแจ่วครั้งแรกเลยนะรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองกินดูนะคะทุกคน จิ้มแจ่ว อืมอร่อยค่ะทุกคนขมขม อืมขมขม จิ้มแจ่ว ขออนุญาตใช้มือ กินข้าวเหนียว ไม่ได้กินแบบนี้นานแล้ว นึ่งปลากระพง แหนมปลากระพงนึ่ง ผัก อืม อืม อิ่มแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ